ในค่ำคืนที่หมอกหนาทึบจนมองแทบไม่เห็น มีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือหอคอยกระดูกที่ค่อยๆเติบโตจากใต้ดิน ทุกเสียงกระดูกเสียดสีกันคือเสียงของวิญญาณที่ยังไม่ยอมสงบ และคืนนี้มันเรียกชื่อของใครบางคน ชื่อที่อาจเป็นของคุณก็ได้ ภายใต้สายหมอกหนาทึบ เสียงลมหนาวพัดผ่านราวกับเสียงกระซิบของบางสิ่งที่มองไม่เห็น ฉันเดินอยู่บนเส้นทางดินที่ชื้นและลื่น ทุกย่างก้าวส่งเสียงกรอบแกรบจากเศษกิ่งไม้แห้งที่แตกใต้เท้า กลิ่นเน่าอับคละคลุ้งในอากาศ คล้ายกลิ่นดินเปียกปนเลือดเก่า ฉันหยุดยืนสูดลมหายใจสั้นๆ ความรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จับจ้องมาจากในหมอก ใกล้ออกไปมีบางอย่างสูงตระหง่านขึ้นเหนือพื้น ร่างนั้นขาวซีดราวกับงาช้างที่สะท้อนแสงจันทร์ ฉันเพ่งมองผ่านม่านหมอก หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่หอคอยหิน ไม่ใช่ต้นไม้ แต่คือสิ่งที่สูงขึ้นจากพื้นอย่างบิดเบี้ยว และประกอบด้วยกระดูกมนุษย์นับไม่ถ้วน กะโหลกเรียงซ้อนกันเป็นชั้น แขนขาไขว้เกี่ยวกันจนกลายเป็นโครงสร้างที่แทบไม่อาจเชื่อว่าเกิดขึ้นได้ กระดูกบางท่อนยังมีเศษเนื้อแห้งติดอยู่ แสงจันทร์สาดลงมาทำให้เงาของมันทอดยาวไปทั่วพื้นดิน ฉันรู้สึกเหมือนอุณหภูมิรอบตัวลดลงทันที เสียงกระดูกเสียดสีกันเบาๆดังมาจากข้างในหอคอยนั้น ราวกับว่ามันยังมีชีวิตอยู่ หรือกำลังหายใจ ฉันถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่พื้นใต้เท้ากลับเยาวบลง ฉันมองลงไป เห็นปลายนิ้วโครงกระดูกโผล่ขึ้นมาจากดิน กำลังคืบคลานมาหาฉัน ฉันพยายามถอยหนี แต่หมอกกลับหนาขึ้นรอบตัว เสียงกระดูกแตกดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนบางสิ่งในหอคอยนั้นกำลังขยับตัว จากยอดหอคอยมีเงาดำคลานลงช้าๆ มันมีรูปร่างมนุษย์ แต่ผิวหนังมันโปร่งใสจนเห็นโครงกระดูกข้างใน ดวงตาสองข้างกลงโบมีแสงสีขาวจางๆส่องออกมา เสียงลมหายใจเย็นเยือกลอดออกมาจากมัน มันเอียงคอช้าๆมาทางฉัน แล้วเปล่งเสียงแหบพร่าออกมาคำเดียว เสียงนั้นสะท้อนในหัวฉันอย่างชัดเจน คืนกระดูกของข้า ฉันก้มมองมือของตนเอง นิ้วข้างขวามีแหวนโลหะสีดำสวมอยู่ บนแหวนมีรอยสลักรูปกระโหลกเล็กๆ และฉันจำได้ทันทีว่าฉันขุดมันขึ้นมาจากหลุมศพเมื่อวานนี้ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังรอบตัว มาจากในหมอกมาจากใต้พื้นมาจากบนหอคอย กระดูกทุกชิ้นเริ่มสั่นสะเทือน และกะโหลกที่อยู่บนยอดสูงสุดเริ่มหันหน้ามาทางฉันพร้อมกันทั้งหมด ฉันรู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงร่างฉันเข้าหาหอคอย เท้าฝังลงในดินที่เย็นเฉียบ เสียงกระดูกแตกดังใต้ผิวดิน ฉันพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับหายไปในหมอกหนา มือเย็นเฉียบหลายคู่คว้าขาฉันไว้ กระดูกขาวโพลนโผล่ขึ้นมารอบตัว บางชิ้นยังเคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต และหอคอยนั้น มันสูงขึ้นอีกครั้ง กระดูกใหม่เริ่มซ้อนขึ้นบนยอด ฉันเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในเบ้าตาของกะโหลกนั้น และตระหนักว่ามันกำลังเติบโต ด้วยร่างของฉันเอง
เสียงกรีดร้องที่ฉันไม่อาจเปล่งออกจากลำคอกลับสะท้อนอยู่ในหัวของฉันเอง มันดังลั่นราวกับเสียงโลหะขูดกระจก สะท้อนกลับมาหลายชั้นจนกลายเป็นเสียงโหยหวนของฝูงวิญญาณ หมอกหมุนวนรอบตัว แรงลมเริ่มพัดแรงขึ้น กลิ่นดินและเลือดปะปนกันในอากาศจนแทบหายใจไม่ออก มือกระดูกที่จับขาฉันไว้ค่อยๆไต่สูงขึ้น ปลายนิ้วแข็งเย็นเหมือนเหล็กแหลมกำลังเจาะผ่านผิวหนังของฉันอย่างช้าๆ ฉันพยายามดิ้นสุดแรง แต่ยิ่งดิ้นมือเหล่านั้นก็ยิ่งรัดแน่น เสียงกระดูกกระทบกันดังกรอบแกรบสะท้อนไปทั่ว และทุกครั้งที่ฉันพยายามขยับ พื้นดินก็ยุบลงลึกกว่าเดิม ดวงจันทร์ถูกหมอกกลืนหาย ความมืดเข้าครอบงำทุกสิ่ง เหลือเพียงแสงขาวเย็นๆที่ส่องออกมาจากหอคอยแห่งกระดูก แสงนั้นไม่อบอุ่นเลยสักนิด มันเหมือนแสงจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต เสียงลมหายใจของสิ่งที่อยู่บนยอดหอคอยดังขึ้น ช้าๆหนักๆและยาวนานราวกับเสียงของผู้ที่หลับไหลมานับศตวรรษ มันกำลังตื่นขึ้น และฉันอยู่ตรงนี้ อยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่เลย ร่างโปร่งใสที่ฉันเห็นก่อนหน้าเริ่มขยับลงมา ข้อต่อของมันส่งเสียงดังกรอบทุกครั้งที่เคลื่อนไหว มันเดินช้าแต่มั่นคงราวกับรู้ดีว่าฉันไม่อาจหนีไปได้ หมอกแหวกออกทุกครั้งที่มันก้าวเข้ามาใกล้ และตอนนั้นเองฉันเห็นว่าโครงกระดูกของมันไม่ใช่ของคนเพียงคนเดียว แขนซ้ายของมันมีสามข้อต่อ ขาขวาของมันใหญ่กว่าขาข้างหนึ่งราวกับถูกต่อจากคนละร่าง ส่วนศีรษะมีสองหน้าอยู่ตรงข้างแก้ม หนึ่งยิ้มอย่างเย็นชา อีกหนึ่งกำลังร้องไห้อย่างเจ็บปวด คืนของข้า เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ในหัวฉัน แต่มันออกมาจากทุกทิศรอบตัว เหมือนกับว่าอากาศเองกำลังพูด ฉันก็มองแหวนสีดำบนมือ มันส่องแสงสีแดงเรืองขึ้น แสงนั้นเต้นไหวเหมือนหัวใจที่ยังเต้นอยู่ และในจังหวะนั้นเองฉันรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนในดิน บางสิ่งกำลังขยับอยู่ใต้เท้า ฉันเห็นกะโหลกโผล่ขึ้นมาอีกหลายสิบหัว ตามมาด้วยซี่โครงแขนขา มันรวมกันเป็นรูปร่างคนแล้วเริ่มเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้า พวกมันกำลังเดินตรงมาหาฉัน ไม่รีบไม่เร่ง แต่ทุกก้าวที่พวกมันขยับ เสียงกระดูกก็ประสานกันเป็นจังหวะที่น่าขนลุก หัวใจของฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันหันหนีแต่ในหมอกนั้นไม่มีทางใดให้ไป ทุกทิศเต็มไปด้วยเงาร่างขาวซีดที่ลอยอยู่ในอากาศ บางร่างไม่มีขา บางร่างไม่มีหัว แต่พวกมันยังคงเคลื่อนไหว เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว เป็นภาษาที่ฉันไม่เข้าใจ แต่ความหมายกลับแทงทะลุเข้ามาในใจอย่างชัดเจน มันคือคำสาป และฉันคือส่วนหนึ่งของคำสาปนั้น ฉันพยายามฉีกแหวนออกจากนิ้ว แต่เมื่อดึงแหวนกลับร้อนขึ้น โลหะสีดำเปลี่ยนเป็นสีแดงสดเหมือนเหล็กที่เพิ่งออกจากเตาไฟ มันเผาเนื้อของฉันจนเกิดเสียงไหม้ กลิ่นเนื้อไหม้ลอยคลุ้งในอากาศ แต่ฉันไม่อาจหยุดได้ เมื่อฉันออกแรงดึงอีกครั้ง แสงสีแดงจากแหวนพุ่งออกไปยังหอคอย เสียงแตกของกระดูกดังขึ้นราวกับระเบิด หอคอยทั้งหลังเริ่มสั่นสะเทือน กระดูกบางส่วนร่วงหล่นลงมาเหมือนฝนสีขาว แต่สิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นการปลดปล่อย กลับกลายเป็นการปลุกสิ่งที่หลับไหลอยู่ภายใน กะโหลกบนยอดสูงสุดค่อยๆแตกออก และจากข้างในนั้น มีสิ่งหนึ่งคลานออกมา ร่างของมันใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปสามเท่า กระดูกสีเทาหม่นมีรอยสลักคล้ายอักขระโบราณ ในเบ้าตามีแสงสีแดงลุกโชติช่วงเหมือนไฟที่ไม่ดับ ทุกการเคลื่อนไหวของมันทำให้พื้นดินสั่นไหว มันก้มลงมามองฉัน และในขณะนั้นฉันรู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงอยู่กับที่ ดวงตาสีแดงนั้นไม่ได้แค่มอง แต่มันกำลังค้นลึกเข้าไปในจิตใจของฉัน เสียงจากในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าปลุกข้า เจ้าต้องแทนที่ข้า แสงจากแหวนบนมือพุ่งเข้าสู่ร่างของมัน และฉันรู้สึกถึงบางสิ่งดึงจิตของฉันออกจากร่าง ภาพรอบตัวสั่นไหวหมอกแตกกระจายเป็นเส้น เสียงหัวเราะของกะโหลกนับพันดังขึ้นพร้อมกัน ฉันเห็นร่างของตนเองยืนแข็งอยู่ตรงหน้า ตาเบิกกว้างมือยังคงกำแหวนไว้แน่น แล้วกระดูกของฉันเริ่มเปลี่ยนสี จากเนื้อสู่ขาวซีด จากคนสู่สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสวดภาษาที่ฟังไม่ออก ทุกคำสวดทำให้หอคอยนั้นสูงขึ้นอีกนิด และในตอนที่มันหยุด ฉันตระหนักว่าตัวเองกำลังมองโลกจากด้านบนสุดของหอคอยนั้น ฉันไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน เวลาที่นี่ไม่ไหลเหมือนในโลกจริง มีเพียงหมอกลมและเสียงของกระดูกที่ยังคงขยับไม่หยุด ในความมืดนั้น ฉันเห็นคนอีกคนหนึ่ง เขาเดินเข้ามาในหมอก ถือคบเพลิงสองทางอย่างระมัดระวัง แสงจากไฟสะท้อนเข้ากับกระดูกที่อยู่รอบตัว เขาเดินตรงมาหอคอย สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เหมือนฉันในคืนนั้น และตอนที่เขาเข้าใกล้ ฉันรู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างในตัวเองที่เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เสียงแหวนกระทบกันเบาๆดังขึ้นจากยอดหอคอย เมื่อกระดูกของฉันยกขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว นิ้วเรียวยาวชี้ไปยังนักเดินทางคนนั้น แหวนสีดำบนมือนั้นเริ่มเรืองแสงอีกครั้ง หมอกเคลื่อนตัวรอบๆเขา เสียงลมหายใจของหอคอยกลับมาดังอีกครั้ง และในจังหวะนั้น ฉันเข้าใจสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในจิตใจ หอคอยนี้ไม่เคยอยู่สูงขึ้นเลย มันเพียงรอกระดูกใหม่ เพื่อซ้อนต่อบนยอดของมัน และฉัน ตอนนี้คือส่วนหนึ่งของมันตลอดกาล สายหมอกยังคงหนาทึบราวกับม่านที่ไม่มีวันจางหาย แสงจันทร์ถูกกลืนจนหมดเหลือเพียงแสงจางๆจากหอคอยกระดูกที่ส่องวับขึ้นลงเหมือนการเต้นของหัวใจ เสียงกระดูกเสียดสีกันยังคงดังไม่หยุด แต่ตอนนี้มันฟังดูต่างไปจากเดิม ไม่ใช่แค่เสียงเคลื่อนไหวของซาก แต่มันเป็นเสียงของชีวิตใหม่ที่กำลังฟื้นคืน ฉันมองร่างของนักเดินทางที่อยู่เบื้องล่าง เขามีคบเพลิงในมือแสงไฟส่องสะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อ สายตาเขาไม่รู้เลยว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองจากข้างบน ฉันรู้สึกถึงความเย็นแผ่วผ่านภายในตัว เป็นความเย็นที่ไม่ใช่ของร่างกาย แต่เป็นความเย็นของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ลมพัดเข้ามาอีกครั้ง เปลวไฟของเขาสั่นไหว เขาหันไปมองรอบๆอย่างระแวดระวัง เสียงฝีเท้าของเขาเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ ทุกก้าวที่เขาเดินเสียงกระดูกก็ขยับตอบรับ เหมือนพื้นดินใต้เท้าเขาไม่ใช่ดินอีกต่อไป แต่คือโครงกระดูกของผู้ที่มาก่อน มือของฉันยกขึ้นอย่างช้าๆ ไม่ใช่ด้วยความตั้งใจ แต่ด้วยแรงบางอย่างที่บังคับจากในหอคอย ฉันรู้ว่ามันคือเจตจำนงของสิ่งที่อยู่ข้างใน พลังที่ไม่มีชื่อแต่แข็งแกร่งเกินกว่าจิตใจมนุษย์จะต้าน แหวนสีดำเริ่มเรืองแสงแรงขึ้น มันหมุนรอบนิ้วเหมือนมีชีวิต เสียงกระซิบในหมอกกลับมาอีกครั้ง หลายเสียงประสานกันจนกลายเป็นเสียงเดียว เพิ่มให้มันสิให้หอคอยสูงขึ้นอีก ฉันพยายามขัดขืน ในหัวมีทั้งเสียงของตนเองและเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่ฉัน สองแรงดึงสู้กันในจิตใจ ร่างของฉันสั่นสะท้าน แต่หมอกก็ซึมเข้าในกระดูกของฉัน แผ่ผ่านเหมือนเลือดเย็นๆที่ไหลอยู่ในเส้น ดวงตาของนักเดินทางมองขึ้นมา เขาเห็นแสงจากยอดหอคอย เขาอ้าปากเล็กน้อยเหมือนพยายามพูดบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เพียงแต่ความเงียบที่ลึกพอจะทำให้หัวใจหยุดเต้น ฉันเห็นเขาก้าวเข้าใกล้มากขึ้น แสงจากคบเพลิงสะท้อนเข้ากับเศษกระดูกที่เรียงอยู่บนพื้น มันทำให้ทุกอย่างดูเหมือนเปลวไฟกำลังลุกบนกองกระดูกสีขาว เขาเอื้อมมือไปแตะกระดูกชิ้นหนึ่งที่อยู่ใกล้เท้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เสียงแตกดังขึ้น กระโหลกที่เขาแตะอยู่แตกออกเถ้าฝุ่นสีขาวพุ่งออกมาเป็นวง หมอกรอบตัวเริ่มหมุนวนเหมือนพายุ คบเพลิงในมือเขาดับลงทันที และเสียงหัวเราะของวิญญาณนับร้อยก็ดังก้องทั่วทั้งหุบเขา เขาหันไปมองรอบตัว แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรให้เห็นนอกจากหมอก เขาตะโกนเรียกใครบางคน แต่เสียงของเขากลับสะท้อนกลับมาในรูปแบบที่ผิดเพี้ยน มันฟังดูเหมือนเสียงของเขาเองแต่บิดเบี้ยวจนจำแทบไม่ได้ ฉันรู้ว่าเขากำลังจะตกอยู่ในชะตาเดียวกับฉัน ความรู้สึกทั้งสงสารทั้งหวาดกลัวและทั้งความยินดีอันมืดมนปนกันอยู่ในใจ ส่วนลึกของฉันอยากช่วยเขา แต่ส่วนลึกกว่านั้น อยากให้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ มือของฉันเริ่มขยับอีกครั้ง ครั้งนี้มีแรงมากกว่าเดิม นิ้วกระดูกของฉันชี้ตรงไปยังชายคนนั้น แสงจากแหวนพุ่งออกไปเป็นเส้นสีแดงสด มันพุ่งตรงเข้าสู่หน้าอกของเขาอย่างแม่นยำ เขากรีดร้อง ร่างของเขากระตุกและทรุดลง แสงสีแดงค่อยๆลามไปทั่วตัวเขา เนื้อหนังเริ่มหลุดออกจากกระดูกทีละชั้น เลือดที่ไหลออกมากลับลอยขึ้นไปในอากาศ รวมตัวกันเป็นหมอกใหม่ที่ปกคลุมรอบหอคอย เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ดังยิ่งกว่าครั้งไหนๆ และฉันรู้ว่าหอคอยสูงขึ้นอีกแล้ว ร่างของเขาไม่เหลือเป็นคนอีกต่อไป กระดูกของเขาลอยขึ้นจากพื้น หมุนวนไปช้าๆแล้วเชื่อมเข้ากับส่วนบนของหอคอย ในวินาทีนั้นฉันได้ยินเสียงของเขาดังอยู่ในหัว ช่วยด้วยได้โปรด แต่เสียงนั้นค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยเสียงสวดซ้ำๆ เจ้าคือของเรา ลมหนาวพัดผ่านร่างฉัน เศษหมอกเคลื่อนวนเป็นลวดลายคล้ายอักษรโบราณ มันพันรอบแขนรอบขาและซึมเข้าสู่กระดูก ฉันรู้สึกถึงพลังที่ไหลเข้ามาไม่หยุด แต่พร้อมกันนั้นฉันก็รู้สึกถึงบางอย่างหายไป บางอย่างที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ฉันมีตัวตน ชื่อของฉันเริ่มเลือนหาย ภาพความทรงจำกลายเป็นเศษเงา เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงของลม ทั้งหมดผสมกันจนกลายเป็นเสียงเดียว เสียงของหอคอย ฉันมองลงไปอีกครั้ง และเห็นร่างของชายอีกคนหนึ่ง เขาเดินมาจากทิศทางเดิม มือถือกล้องถ่ายรูป แต่งกายเหมือนนักสำรวจ เขาเห็นหอคอยจากระยะไกล ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาไม่รู้เลยว่าในหมอกนั้นมีสายตานับพันคู่มองกลับมาที่เขา ฉันได้ยินเสียงของหอคอยกระซิบผ่านกระดูกของฉัน อีกหนึ่งคน อีกหนึ่งชิ้น และโดยที่ฉันไม่ต้องขยับ มือกระดูกของฉันก็ยกขึ้นเองอีกครั้ง แหวนเรืองแสงแรงขึ้น หมอกหนาขึ้นจนแทบกลืนแสงจันทร์ทั้งหมด เสียงหัวใจของเขาดังในอากาศเหมือนกลอง และทุกจังหวะที่มันเต้นกะโหลกบนหอคอยก็สั่นสะเทือนตอบรับ เขาเริ่มถ่ายรูป แฟลชของกล้องสว่างวาบ ภาพที่เขาเห็นผ่านเลนส์ไม่ใช่หอคอยแห่งกระดูก แต่คือเงาของคนหลายร้อยคนยืนซ้อนกันในหมอก ดวงตาของพวกเขามีแสงสีแดงจางๆ และตรงกลางคือฉัน ฉันมองลงมา เห็นตัวเองในภาพนั้น แต่ไม่ใช่ฉันในแบบเดิม ใบหน้าฉันซีดขาวดวงตากลวงเปล่า ริมฝีปากแย้มยิ้มอย่างเย็นชา ชายคนนั้นผงะ เขาถอยหลังชนเศษกระดูกที่กองอยู่ เสียงกรอบดังขึ้น และทันทีที่เสียงนั้นเกิดขึ้น หมอกทั้งหมดก็ระเบิดออกเป็นวงกว้าง มือของฉันถูกดึงไปข้างหน้า ราวกับหอคอยทั้งหลังเรียกร้องให้ฉันสร้างต่อกะโหลกนับร้อยเริ่มเคลื่อนไหว พวกมันเปิดปากขึ้นพร้อมกัน เสียงสวดมนต์ของความตายดังก้องราวฟ้าผ่า ดวงตาของชายคนนั้นมืดลง เขาพยายามหนีแต่พื้นดินข้างล่างกลับกลืนเขาไปทีละน้อย เลือดไหลออกจากตาจมูกปาก แต่เขายังมองขึ้นมา มองตรงมายังฉัน ในสายตาของเขามีทั้งความกลัวและคำถาม ราวกับอยากรู้ว่าฉันคือใคร และในวินาทีนั้น ฉันอยากจะบอกเขาเหลือเกินว่า ฉันก็เคยเหมือนเขา เคยเป็นมนุษย์ แต่เสียงของหอคอยดังขึ้นอีกครั้ง ไม่มีใครหนีได้ แสงสีแดงแผ่กระจายทั่ว กระดูกเริ่มขยายสูงขึ้นอีกชั้น เงาของหอคอยบดบังท้องฟ้าจนมืดสนิท และในความมืดนั้น ฉันรู้สึกได้ถึงสิ่งใหม่ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในส่วนลึกสุดของโครงสร้าง หัวใจใหม่ เสียงเต้นช้าๆดังขึ้นจากใจกลางหอคอย ตุกๆ เป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของแหวนในมือฉัน หมอกหมุนวนรอบหอคอยอีกครั้ง พร้อมเสียงกระดูกพันกันแน่นขึ้น หอคอยขยับเหมือนสิ่งมีชีวิตที่กำลังหายใจ มันยังไม่เสร็จ และมันจะไม่มีวันเสร็จ ตราบใดที่มีผู้คนเดินเข้ามาในหมอกแห่งนี้ เสียงกระดูกที่ยังคงขยับไม่หยุด คือจังหวะของชีวิตใหม่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และฉันคือหนึ่งในเสียงนั้นตลอดกาล หมอกยังคงลอยอยู่หนาทึบเหมือนทะเลสีขาวที่ไม่มีขอบเขต ไม่มีท้องฟ้าไม่มีแสงดาว มีเพียงเงาของหอคอยที่สูงขึ้นเรื่อยๆจนเกือบทะลุหมอก เสียงกระดูกเสียดสีกันเป็นจังหวะช้าๆแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับเสียงหัวใจของสิ่งที่ไม่มีเลือด ภายในหอคอยนั้นทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างช้าๆชั้นในสุดเต็มไปด้วยโครงกระดูกที่ยังขยับได้ บางร่างยังคงมีเศษเส้นผมติดอยู่ บางร่างไม่มีหัวแต่กลับเคลื่อนไหวราวกับมองเห็นทุกสิ่ง พวกมันกำลังซ่อมแซมส่วนที่พังลง และสร้างต่อด้วยกระดูกใหม่ที่เพิ่งถูกกลืนเข้ามา ฉันยืนอยู่ตรงส่วนบนของหอคอย ลมหนาวพัดผ่านกระดูกของฉันจนเกิดเสียงแหลมสะท้อน ความรู้สึกว่างเปล่าครอบงำ ไม่มีลมหายใจไม่มีชีพจร แต่กลับมีพลังบางอย่างที่ไหลวนอยู่ในตัว เหมือนเลือดที่มองไม่เห็น เบื้องล่าง มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว ไม่ใช่คนแต่คือร่างเงาดำหลายสิบที่คลานอยู่ในหมอก พวกมันไม่เดินไม่ยืน แต่เคลื่อนไหวด้วยมือและเท้าที่บิดงอเสียงครางแผ่วๆดังขึ้นพร้อมกัน เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโหยหา เจ้าได้ยินไหม เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวฉัน ไม่ใช่ของฉันเองและไม่ใช่เสียงของหอคอย มันเป็นเสียงใหม่แหบพร่าเหมือนผ่านการทรมานมานานนับร้อยปี ได้ยิน ฉันตอบทั้งที่ไม่มีปากไม่มีเสียง แต่เสียงนั้นยังคงได้ยินชัดในใจ พวกเขาทุกคนเคยเป็นเหมือนเจ้า เคยหลงทางในหมอกนี้และเคยคิดว่าหอคอยนี้คือสิ่งลึกลับที่ควรไขปริศนา แต่หอคอยไม่ต้องการให้ใครเข้าใจมันต้องการเพียงให้ใครบางคนอยู่เพื่อมัน ฉันนิ่งเงียบ ความทรงจำแวบขึ้นมาเป็นภาพ ฉันเคยเดินในหมอกเดียวกัน เคยสัมผัสกระดูกนั้นครั้งแรก เคยรู้สึกเย็นจากแหวนบนมือ ตอนนั้นฉันยังมีหัวใจที่เต้นแรง ตอนนั้นฉันยังคิดว่าสามารถหนีได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างสายไปแล้ว และเสียงในหัวก็ยังพูดต่อ หอคอยจะสูงขึ้นทุกครั้งที่ผู้มาใหม่ตาย แต่เมื่อมันสูงถึงขีดจำกัดมันจะไม่หยุด มันจะลุกขึ้นเดิน ฉันรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า เสียงกระดูกเสียดสีกันแรงขึ้น หมอกหนาขึ้นรอบฐานของหอคอย มันหมุนเป็นเกลียวขึ้นสู่ยอด แสงสีแดงจากรอยต่อของกระดูกเริ่มเต้นแรงเหมือนเปลวไฟ ฉันมองลงไปเห็นร่างใหม่อีกสามร่างเดินเข้ามาในหมอก หนึ่งถือกล้อง อีกคนถือสมุดบันทึก อีกคนแบกกระเป๋าอุปกรณ์ขนาดใหญ่ พวกเขากำลังบันทึกภาพ พูดคุยกันอย่างตื่นเต้น เสียงของพวกเขาเบาแต่ฉันได้ยินชัดทุกคำ ที่นี่คือพื้นที่ที่ไม่มีในแผนที่ มีคนเล่าว่ามีหอคอยสีขาวอยู่กลางป่าหมอก เราต้องถ่ายไว้ก่อนที่แสงจะหมด ฉันมองพวกเขา หัวใจของสิ่งที่เคยเป็นฉันสั่นไหวอีกครั้ง ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาถ้าเตือนพวกเขาได้ ถ้าฉันสามารถสื่อสารได้บางทีพวกเขาอาจหนีทัน แต่ทันใดนั้น เสียงของหอคอยดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ในหัวฉันเพียงคนเดียว แต่ดังก้องไปทั่วทั้งหุบเขา ไม่มีการหนี เสียงนั้นลึกหนักและเต็มไปด้วยแรงสะเทือนที่แทงทะลุพื้น หอคอยทั้งหลังเริ่มขยับ กระดูกบนยอดสั่นสะเทือน กะโหลกหลายร้อยหัวหันหน้ามาทางเดียวกัน ตรงไปยังกลุ่มนักสำรวจ พวกเขาหยุดเดินทันที หนึ่งในนั้นชี้ขึ้นไป นั่นอะไรบนยอดนะ เหมือนมีคนอยู่ข้างบน กล้องของเขาซูมขึ้น ภาพในเลนส์คือฉัน ร่างซีดขาวดวงตากลวง ยืนนิ่งอยู่บนยอดสูงสุด หมอกเคลื่อนรอบตัวเหมือนม่านผ้าขาว เสียงในหัวฉันตะโกน หนี แต่สิ่งที่ออกจากปากฉันกลับเป็นเสียงกรีดแหลมยาว เสียงนั้นดังพอจะทำให้หมอกสั่นไหว และพื้นใต้เท้าพวกเขาเริ่มแยกออก เมื่อกระดูกโผล่ขึ้นมาจากดินอีกครั้ง ครั้งนี้มากกว่าทุกครั้งก่อน นับไม่ถ้วน พวกมันคว้าเท้าคว้าแขนดึงลงอย่างแรง เสียงร้องของมนุษย์ผสมกับเสียงหัวเราะของสิ่งที่ไม่มีร่าง หนึ่งในนักสำรวจพยายามวิ่งหนี แต่หมอกปิดล้อมทางออกทุกด้าน เขาล้มลงมือกระแทกกับเศษกระดูกที่แหลมคม เลือดสีแดงเข้มซึมออกจากฝ่ามือ แต่เลือดนั้นไม่หยดลงพื้น มันลอยขึ้นไปในอากาศ รวมกันเป็นเส้นสายสีแดงที่พุ่งตรงเข้าสู่หอคอย ฉันรู้ทันทีว่านั่นคือเชื้อเพลิงของมัน เลือดคือสิ่งที่ทำให้หอคอยเติบโต แสงสีแดงแผ่ทั่วพื้น เงากระดูกหลายร่างเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง บางร่างสูงขึ้นบางร่างหนาขึ้น พวกมันจับกระดูกของผู้ที่เพิ่งตาย เชื่อมต่อเข้ากับตัวหอคอยอย่างแม่นยำ เสียงกรอบแกรบดังต่อเนื่องเหมือนเครื่องจักรทำงาน ฉันรู้ว่าหอคอยกำลังใกล้ถึงขีดสุดที่เสียงในหัวเคยพูดถึง และเมื่อถึงเวลานั้นมันจะลุกขึ้นเดิน ฉันมองขึ้นไปบนฟ้า แต่ไม่มีท้องฟ้าให้เห็นอีกแล้ว มีเพียงความมืดที่ขยายออกไม่สิ้นสุด และแสงสีแดงจากหอคอยที่เริ่มส่องขึ้นสูง ทะลุหมอก ราวกับมันกำลังเรียกบางสิ่งจากเบื้องบน เสียงฟ้าผ่าดังขึ้น แต่ไม่มีสายฟ้า เพียงแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้กระดูกทุกชิ้นกระเด้งออกจากกัน จากนั้นมันก็เริ่มขยับจริงๆ ฐานของหอคอยแยกออกเป็นส่วน กระดูกหลายพันชิ้นเคลื่อนตัวประสานกันเหมือนกล้ามเนื้อ หอคอยสูงหลายร้อยเมตรนั้นเริ่มเอียงแล้ว ยกตัวขึ้น เสียงกรีดของกระดูกดังสะเทือนทั่วหุบเขา พื้นดินแตกร้าวเป็นทางยาว ฉันถูกโยนขึ้นไปในอากาศ แต่แทนที่จะตกลง ฉันกลับลอยขึ้นไปเหนือยอดหอคอย มองเห็นภาพทั้งหมดจากมุมสูง หมอกทั้งผืนเริ่มหมุนเป็นวง เหมือนกระแสน้ำวนมาหือมา และตรงกลางคือหอคอยกระดูกที่กำลังเดิน มันไม่มีขาเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไป แต่ใช้กระดูกนับพันชิ้นคลานเคลื่อนตัวช้าๆ ทิ้งรอยทางยาวเป็นแนวของเลือดและฝุ่นขาว ทุกครั้งที่มันขยับ เสียงร้องของผู้ที่เคยถูกกลืนจะดังขึ้น และในเสียงเหล่านั้นฉันได้ยินชื่อของตัวเอง เจ้าคือส่วนหนึ่งของเราแล้ว แหวนสีดำบนมือติดแน่นขึ้น มันร้อนจนแผดเผากระดูก แต่ฉันไม่อาจถอดมันได้ แสงสีแดงจากมันส่องออกไปยังทิศทางหนึ่ง ราวกับชี้นำเส้นทางให้หอคอยเดินต่อ และนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะฉันรู้ว่ามันกำลังเดินไปสู่หมู่บ้าน หมู่บ้านที่มีผู้คนอาศัยอยู่จริง ฉันพยายามขัดขืนพลังนั้น พยายามหักแหวนออกจากนิ้ว แต่ทุกครั้งที่พยายาม ฉันจะเห็นภาพของคนที่กำลังจะตายเพิ่มขึ้นในหัว เด็กหญิงชราชายหนุ่ม พวกเขาทั้งหมดจะเป็นส่วนหนึ่งของหอคอยใหม่ เจ้าหนีไม่ได้ เสียงหอคอยกระซิบ เจ้าคือดวงตาของเรา เจ้าคือมือของเรา ฉันร้องออกมาด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เป็นเสียงแตกพร่าที่สั่นสะเทือนทั่วหมอก เสียงนั้นสะท้อนกลับมานับร้อยครั้ง และทุกเสียงนั้นตอบสนองพร้อมกัน เหมือนหอคอยทั้งหลังร้องประสานกับฉัน ฉันรู้ว่ามันไม่จบที่นี่ ตราบใดที่ยังมีหมอก ตราบใดที่ยังมีผู้หลงทางเดินเข้ามา ตราบใดที่แสงจากแหวนยังไม่ดับ หอคอยกระดูกจะเดินต่อไป สูงขึ้น ใหญ่ขึ้น และเสียงของฉันจะยังคงดังอยู่ในหมอกนี้ รอคอยใครสักคน ที่จะกลายเป็นกระดูกชิ้นต่อไปของมัน เสียงหัวเราะของกระดูกยังคงดังสะท้อนอยู่ในอากาศ มันไม่เหมือนเสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่เกิดจากการเสียดสีของโลหะและกระดูก เสียงนั้นแหลมคมจนแทงทะลุเข้ามาในหัวของฉัน ฉันพยายามจะปิดหู แต่กลับรู้สึกได้ถึงผิวเย็นๆที่แตะต้องใบหน้า มือของบางสิ่งที่โปร่งใสเหมือนหมอก มันลูบผ่านแก้มฉันช้าๆก่อนจะหยุดตรงลำคอ รอบตัวเริ่มมืดลง แต่แสงจันทร์เหนือฟ้ายังฉายลงมาเพียงจุดเดียว ตรงหอคอยแห่งกระดูก มันส่องให้เห็นเงาของร่างนับร้อยที่ค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นดิน พวกมันมีโครงกระดูกไม่สมบูรณ์ บางตัวยังมีเศษผิวหนังและเส้นผมติดอยู่ บางตัวยังสวมเสื้อผ้าขาดุ่งริ่งที่ดูเหมือนมาจากหลายยุคสมัย พวกมันเดินช้าๆล้อมฉันไว้ เสียงของพวกมันดังขึ้นพร้อมกัน เป็นเสียงกระซิบที่ไม่เป็นภาษา แต่กลับเข้าไปในหัวของฉันอย่างชัดเจนเจ้าคือส่วนหนึ่งของเราฉันพยายามจะหนีแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองเท้าฝังลึกลงในโคลนเหมือนมีมือมองไม่เห็นดึงไว้แน่น ดวงตากะโหลกกรอบตัวเริ่มเปล่งแสงสีขาวจ้า และหอคอยแห่งกระดูกก็ค่อยๆสั่นสะเทือนเสียงแตกร้าวดังขึ้นจากภายในกระดูกหลายชิ้นหล่นลงพื้นแตกกระจายจากรอยแยกนั้นมีของเหลวสีดำคล้ายเลือดไหลออกมา กลิ่นเหม็นคาวรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออกแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือของเหลวนั้นเริ่มเคลื่อนไหว มันไหลเป็นสายมุ่งตรงมาทางฉัน ฉันพยายามจะถอยแต่ดินใต้เท้าเหมือนกลายเป็นเนื้อมีชีวิตมันขยับตัวบีบรัดข้อเท้าไว้แน่นเสียงแหลมสูงแทรกเข้ามาในหูราวกับเสียงร้องจากวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในหอคอยนั้น ฉันมองขึ้นไปอีกครั้งและเห็นร่างโปร่งใสเมื่อครู่ตอนนี้มันอยู่บนยอดหอคอย ดวงตาเรืองแสงของมันมองตรงมาที่ฉัน ริมฝีปากบางขยับเป็นรอยยิ้มแปลกประหลาดเจ้าคืนกระดูกให้ข้าแต่ยังไม่ครบเสียงของมันก้องสะท้อนทั่วพื้นที่พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้พื้นดินรอบตัวฉันแยกออกช่องว่างขนาดใหญ่เปิดขึ้นใต้ฝ่าเท้าภายในเต็มไปด้วยกระดูกที่ยังคงขยับได้เองพวกมันคว้าขาฉันไว้ดึงลงทีละน้อยเล็บและฟันของมันขูดผ่านผิวฉันจนเลือดซึม ฉันกรีดร้องแต่เสียงกลับถูกกลืนไปในความมืดหมอกเริ่มไหลเข้ามาในปากและจมูก มันเย็นจนเจ็บเหมือนกำลังกลืนเอาความตายเข้าไปทั้งร่าง สายลมรอบตัวหยุดนิ่งทันทีเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ฉันเหลือบตาไปเห็นบางสิ่งที่พื้นกระจกเล็กๆสะท้อนใบหน้าของฉันแต่ในภาพสะท้อนนั้นดวงตาของฉันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป มันกลมโบ และเรืองแสงสีขาวเหมือนดวงตาของเงานั้น ร่างโปร่งใสบนหอคอยกางแขนออกเสียงกระดูกแตกดังขึ้นอีกครั้ง หอคอยทั้งแท่งเริ่มยืดยาวสูงขึ้นจนทะลุหมอกเงาของมันทอดยาวปกคลุมทุกสิ่งบนพื้น ในขณะนั้นฉันรู้สึกเหมือนร่างของฉันถูกยกขึ้นจากพื้นโดยแรงที่มองไม่เห็นแขนขาถูกดึงออกไปในทิศทางต่างๆกระดูกในร่างฉันเริ่มขยับเองข้อต่อเริ่มแยกออกจากกันทีละจุดความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วแต่แปลกที่ฉันไม่สามารถกรีดร้องได้อีกเสียงเดียวที่หลุดออกมาจากลำคอคือเสียงแหบต่ำเหมือนเสียงของกระดูกเสียดสีกัน ฉันเห็นนิ้วของตัวเองเริ่มโปร่งใส เห็นเลือดไหลออกมาแล้วกลายเป็นหมอกสีขาวจางหมอกนั้นรวมตัวเป็นรูปร่างคล้ายฉันแต่ไม่มีดวงตาไม่มีเสียงหัวใจ ร่างเงานั้นหันมามองฉันแล้วพูดด้วยเสียงเดียวกับฉันเองเจ้าคือข้าและข้าคือเจ้าทันใดนั้นหอคอยก็ระเบิดออกกระดูกนับพันชิ้นกระเด็นกระจายไปทั่ว หมอกหนากลืนทุกอย่างกลับคืนและเมื่อมันจางลงฉันยืนอยู่บนพื้นที่ว่างเปล่า ไม่มีหอคอย ไม่มีหมอก มีเพียงความเงียบกับซากกระดูกกระจัดกระจายรอบตัวแต่เมื่อฉันมองลงไปที่มือของตัวเองแหวนโลหะสีดำยังอยู่ และในช่องว่างตรงกลางของมันมีดวงตาเล็กๆกำลังลืมขึ้นช้าๆฉันขว้างแหวนทิ้งไปสุดแรงมันกลิ้งตกลงไปในเงามืดแต่เสียงที่ดังกลับมาคือเสียงกระดูกตกกระทบพื้นหลายสิบชิ้น ฉันหันไปมองหอคอยแห่งกระดูกกำลังงอกขึ้นใหม่ตรงจุดที่แหวนตกช้าๆแต่แน่นอน มันเริ่มสูงขึ้นอีกครั้งและเสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัว ไม่มีใครหนีได้จากพันธะของกระดูกฉันถอยหลังแต่ในเงานั้นฉันเห็นเงาร่างตัวเองอีกครั้งกำลังค่อยๆก้าวออกมาจากหมอกพร้อมรอยยิ้มว่างเปล่า และในมือของมันคือแหวนวงเดิมดวงตาของมันเรืองแสงขึ้นและเสียงหัวเราะของกระดูกดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับทุกสิ่งกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง วงจรของความตายที่ไม่มีจุดสิ้นสุด และฉันคือส่วนหนึ่งของมันตลอดไป
สายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง หมอกหนาค่อยๆลอยคลุมผืนดินจนทุกอย่างกลับมาขาวโพลน เสียงหัวเราะของกระดูกค่อยๆเบาลง แทนที่ด้วยเสียงคล้ายลมหายใจยาวๆของบางสิ่งที่เหนื่อยล้า ฉันยืนนิ่ง ร่างสั่นสะท้าน ดวงตายังจับจ้องไปที่หอคอยกระดูกซึ่งค่อยๆหยุดสูงขึ้น มันไม่สั่นไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไป เหมือนมันได้สิ่งที่ต้องการแล้ว พื้นใต้เท้ากลับมาแข็งอีกครั้ง กลิ่นเลือดจางหายไป เหลือเพียงกลิ่นดินเปียกและความเงียบงัน ความเงียบที่ลึกจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ฉันค่อยๆถอยออกห่าง แสงจันทร์สาดลงมาอ่อนโยน หมอกค่อยๆบางลงเผยให้เห็นป่าไม้ที่เริ่มกลับมามีชีวิต แมลงส่งเสียงอีกครั้ง ราวกับทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น แต่เมื่อฉันหันกลับไป หอคอยกระดูกนั้นยังคงตั้งอยู่ แม้มันดูนิ่งสงบ แต่เงาของมันทอดยาวผิดธรรมชาติ ราวกับยังคงจ้องตามฉันอยู่ทุกย่างก้าว ฉันเดินต่อไปบนเส้นทางเดิม ฝีเท้าเบาแต่หัวใจหนักอึ้ง ภาพของกระดูกเหล่านั้นยังฝังแน่ในหัว และเสียงนั้นเสียงที่พูดว่าเจ้าคือส่วนหนึ่งของเรา ยังคงก้องในความทรงจำไม่หายไป เมื่อเดินออกมาถึงเขตหมู่บ้าน ฉันเห็นบ้านของตัวเองอยู่ไกลๆ ไฟในหน้าต่างยังสว่าง ราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อฉันผลักประตูเข้าไป กระจกเหนือประตูสะท้อนภาพของฉันเอง และในดวงตาของฉัน ยังคงมีแสงสีขาวเรืองอยู่อย่างจางๆ ฉันยืนนิ่ง มือเย็นเฉียบ เงาเบื้องหลังในกระจกขยับตาม แต่ขยับช้ากว่าฉันไปเพียงเสี้ยววินาที ฉันปิดประตู แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา และบนโต๊ะไม้ตรงกลางห้อง มีสิ่งหนึ่งวางอยู่ แหวนโลหะสีดำ รอยสลักรูปกะโหลกยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป ในช่องว่างตรงกลางมีแสงสีขาวอ่อนๆส่องออกมา เหมือนแสงสุดท้ายจากหอคอยในหมอกนั้น ฉันหยิบมันขึ้นมา มันเย็นเหมือนน้ำแข็ง และในขณะที่แสงจันทร์แตะต้องมัน เสียงกระซิบก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้งในหัวของฉัน ขอบคุณเจ้าคือผู้สืบทอด แล้วทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท หมอกเริ่มคลืบเข้ามาในบ้านช้าๆ ไฟดับลงทีละดวง และเงาของฉันในกระจก ค่อยๆยิ้มออกมา เงานั้นก้าวถอยหลังเข้าไปในหมอก เหลือเพียงฉันยืนอยู่ลำพังในความมืด แสงสุดท้ายจากแหวนดับลง และจากนั้น มีเพียงหมอกกับหอคอยกระดูกที่ยังคงยืนอยู่ในความเงียบ รอวันจะมีผู้หลงทางอีกคน เดินเข้ามาในคืนที่หมอกหนาทึบเช่นเดิม